ท่านไหนสนใจติดตาม เพจได้เลยนะครับ หรือทักข้อความเพจไปได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา test มอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ อ่า ลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งสองชุดนะครับ นี่ หลายคนอาจจะ ถามว่า เอ้ย เอามารีวิวสองชุดเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ ลูกค้าสั่งสองชุดครับ อ่า ลูกค้าสั่งสองชุดนะครับ อ่า สองชุดจะมีอะไรมั่งครับ นี่ก็อย่างนี้เลย หนึ่งชุด นี่หนึ่งชุด สองชุด ประมาณนี้เลย หนึ่งชุดจะมีมอเตอร์ปัดน้ำฝนหนึ่งตัว แล้วก็ตัวปรับรอบหนึ่งตัว แถมสายให้ครับ แถมสายให้ อ่า สี่เส้นนะครับ ยาวเส้นละหนึ่งเมตรนะครับ อ่า ลูกค้า ลูกค้า number หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด อ่า จะบวกเพิ่มอีกหนึ่งเมตรนะครับ จะบวกเพิ่มอีกหนึ่งเมตรนะครับ อ่า ลูกค้าขอบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเมตรนะครับ เป็นสองเมตรนะครับ เป็นสองเมตรนะครับ อ่า รวมทั้งหมดนะครับ แปดเส้น อ่า แปด แปดเส้นนะครับ ยาวเส้นละสองเมตรนะครับ ลูกค้าขอนะครับ ลูกค้าขอมา โอเค เรามา test กันเลยนะครับ number หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด อ่ะ ลืม ให้ดูมอเตอร์กันเลย อ่า เกือบลืมไปเลย หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ มอเตอร์สวยๆครับ มอเตอร์สวยๆเลย นี่ แถมปลั๊กให้ด้วยนะครับ บอกรายละเอียดทุกสายนะครับ บอกรายละเอียดทุกสายนะครับ อ่า จะบอกสายให้อย่างนี้เลย แล้วก็บอก อ่า มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ครับ มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ทางมอเตอร์ต่อสายไหนก็ได้ครับ ทางมอเตอร์ต่อสายไหนก็ได้ เพราะว่าเรามีตัวปรับรอบตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า นี่ครับ หนึ่งสี่แปดนะครับ number หนึ่งสี่แปดนะครับ นี่สวยๆครับ แถมปลั๊กให้ด้วยนะครับ แถมปลั๊กให้ด้วยนะครับ อ่า ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าต่อไม่เป็นครับ นี่ อ่า จะปอกสายให้อย่างนี้เลย พร้อมใช้งานครับ ลูกค้านำไปพร้อมใช้งานครับ อ่า สำหรับรถไถรถไถเดินตามใช้ได้หมดครับ สิบสองโวลต์นะครับ มอเตอร์ สิบสองโวลต์นะครับ อ่า นี่สวยๆครับ สวยๆ โอเค อ่า เรามา test กันเลยนะครับ อ่า เอาตัวแรกก่อนนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดครับ หนึ่งสี่เจ็ด เปิดเลย นี่นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวให้ดูมอเตอร์ก่อน เบาได้ครับ เบาได้ ซ้ายขวาได้ครับ นี่ครับ ซ้ายขวาได้ครับ นี่ ซ้ายขวาได้ เบาได้ครับ นี่ เบาได้ แรงๆครับ แรงๆครับ เบาได้ครับ มอเตอร์แรงๆเลย นี่ เบาได้ นี่ อย่างนี้เลย เหมาะสำหรับเตาย่างปลาย่างไก่ย่างหมูนะครับ ทำลู่วิ่งไก่นะครับ อ่า ประดิษฐ์ได้หลายอย่างครับ มอเตอร์แรงๆครับ อ่า รับประกันความแรงเลย นี่ มอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ อ่า แรงๆเลย นี่ เบาได้ครับ นี่ โอเค ปิด อ่า มาดูตัว หนึ่งสี่แปดนะครับ ตัวหนึ่งสี่แปดนะครับ เปิดเลย นี่นะครับ แรงๆครับ เบาได้ครับ นี่ เบาได้ครับ แรงๆครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ในตัวเลยครับ อ่า สำหรับวิดีโอนี้นะครับ อ่า จะบอกว่า ตัวปรับรอบ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ ตัวปรับรอบของจะเข้าวันที่สิบ อ่า เดือนสิงหานะครับ วันที่สิบสิงหานะครับ ของเข้านะครับ นี่ ลูกค้าท่านไหนสนใจเฉพาะ ตัวปรับรอบหรือเฉพาะมอเตอร์ได้เลยนะครับ ทักเข้ามาได้เลย ตัวปรับรอบจะแถมสายให้สี่เส้นยาวเส้นละหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนลูกค้า อ่า ลูกค้าสั่งสองชุดนี้ลูกค้าขอเพิ่มนะครับ เป็นสองเมตรนะครับ อ่า นี่ครับ ซ้ายขวาได้หมดครับ นี่เบาได้ครับ สวยๆครับ เหมาะสำหรับเตาย่างปลาย่างไก่ย่างหมูนะครับ ทำลู่วิ่งไก่นะครับ คอไก่ชนพลาดไม่ได้ครับ นี่ อ่า หรือจะเป็นถังปุ๋ยนะครับ ถังโรยปุ๋ยนะครับ อ่า ประดิษฐ์ได้หมดนะครับ อ่า ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าต่อไม่เป็นนะครับ ทางเราเขียนให้หมดนะครับ เขียนรายละเอียดให้หมดเลยนี่ เขียนรายละเอียดติดตามสายลูกค้านำไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะต่อไม่เป็น อ่า บอกรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ นี่ลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งสองชุดนะครับ ลูกค้าสั่งสองชุดนะครับ อ่า ท่านไหนสนใจติดตาม เพจได้เลยนะครับ หรือทักข้อความเพจไปได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะขึ้นเพจให้ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Number หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่งสี่แปดนะครับสองชุด หนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งสี่แปดพร้อมจัดส่งครับหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปดพร้อมจัดส่งครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับขอบคุณครับผม